วันนี้ทำอะไรกินดีแม่
อ๋อ วันนี้อืมแม่จะมาทำไอ้นี่นะลูกทำหมูผัดเต้าหู้ยี้กันกิน
เต้าหู้ยี้เหรอเต้าหู้ยี้ที่เป็นสีแดงๆนั่นเหรอ
เต้าหู้ยี้ แดงๆนั่นนะเต้าหู้ยี้อะไรนะเขาเรียกเต้าหู้ยี้หมูได้หมูสามชั้นก็อร่อยนะ เอาผัดเต้าหู้ยี้แล้วกินนะพวกข้าวต้มขาวข้าวต้มกุ้ยเห็นไหมให้เขากินกันแต่ว่ากินแล้วข้าวสวยก็อร่อยข้าวต้มกุ้ยยิ่งดีเลย ยิ่งอร่อย
บางทีลูกหลงทุกทีหมูผัดเต้าหู้ยี้กับหมูเคยเค็ม
อ๋อไม่เต้าหู้ยี้ก็คือเต้าหู้ยี้เคยเค็มก็คือเค็มหมูหวานก็คือหมูหวานอันนี้เป็นโดยที่ว่าเต้าหู้ยี้นะคะเอาคน
<laughs> เต้าหู้ยี้แม่แม่
เต้าหู้ยี้
ยี้ยอยยีไม่โทยี้
อืมเต้าหู้ยี้อืมอ่า
อ่าเต้าหู้ยี้อ่า
เอาขึ้นตอนสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
พบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะ เมนูนี้ง่ายๆทำง่าย แล้วกินก็อร่อยไม่มีอะไรเครื่องปรุงอะไรมากมายคือมีเนี่ยโตชูโรมก็เนี่ยเต้าหู้ยี้ และหมูสามชั้นแล้วเครื่องปรุงมันก็มีน้ำตาลทราย มีกระเทียมเจียว ง่ายๆนะคะแต่เดี๋ยวเราต้องเอาไปครัวร้อนเอาหมูนี่ไปรวน
หมูหมูนี่ใช้หมูส่วนไหนครับ
เอาเอาสามชั้นอร่อยเนี่ยสามชั้นแต่ว่าอย่าให้มันอย่าให้มันมีมันมากสามชั้นบางๆอ่ะ
สามชั้นหน่อยนะ อ่า
แต่เราก็ต้องมีวิธีว่าลงไปรวนในกระทะให้หมูมันแห้งหน่อยแล้วค่อยเลยผัดอันนั้นจะไม่อร่อย
มีหัวหอมด้วยเหรอแม่
มีใส่ทั้งกระเทียมใส่ทั้งหอมด้วยทำให้มันหวานใส่แต่กระเทียมอย่างเดียว
แล้วอันนั้นอะไรอะถั่วลิสง
ตัวที่สองนี่นะเวลาหมูเต้าหู้ยี้สุกขึ้นมาแล้วถ้าเราอยากจะกิน โรยถั่วข้างหน้าไปก็ได้แต่ให้ติดติดติดกินถั่วถ้าเราไม่กินถั่วเราก็เขี่ยถั่วออกเนี่ย พอสุกแล้วแต่เราค่อยใส่แต่บางคนก็ไม่ใส่นะแต่บ้านเราบางทีชอบอย่างนี้ก็เอาใส่ลงไปถั่วคั่วหน่อยนึงแต่ว่าอร่อยมันหอม
อืม
นะไฟหัวร้อน
มาดูเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูขอดูเต้าหู้ยี้หน่อย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเต้าเต้าหู้ยี้ตัดเปิดให้ดูนะคะ
อ๋อเป็นเต้าหู้ยี้แดงๆนะ
อืมเราเปิดให้ดูเราตักขึ้นมาให้ดูก่อนดีกว่า เราจะใช้สักเท่าไหร่กี่ชิ้น เนี่ยเป็นชิ้นเล็กๆที่ตอนกินเจจำได้ไหมที่เราก็เอามาผัดตอนกินเจนี่มาผัดกับไอ้นั่นนะ
อืม
ผัดกับไอ้อะไรอะของเจอะโปรตีนโปรตีนเจอะอร่อย
อืม
ผัดเอามาผัดโปรตีนเจนี่กินเหมือนหมูเลยผัดด้วยเต้าหู้ยี้เนี่ย
อ่ามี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 แฟนคลับแม่บอกว่า ชอบวิธีทำอาหารแม่นะแต่ว่าขอเปลี่ยนเป็นไม่ไม่ใช่เนื้อสัตว์ได้ไหมสงสัยเขาน่าจะทานมังสวิรัตินะ
ได้ได้ ได้เดี๋ยวถ้าเอานั่นน่ะเอาไอ้พวกไอ้ โปรตีนเจอะมาผัดเต้าหู้ยี้เนี่ยเขาดูจะอร่อยมาก กินได้กินได้ ทำได้ เป็นบ้านเรากินเจเราก็ชอบทำกินเองนะ
อันนี้หมูวันนี้เราใช้หมูน้ำหนักเท่าไหร่ปริมาณเท่าไหร่แม่
ชอบเจ หนักหมูนี่ประมาณหกขีดเนี่ย
หกขีด
เนื้อเออสามชิ้นเล็กๆก็ซื้อมาเมื่อเช้า
อ่าเต้าหู้ยี้ก็กี่ก้อนได้แม่
เราคือเก้าอี้เอาสัก
ครึ่งขวด
เอาสักสิบไม่ถึงขวดเอาสักสิบก้อนพอ
สิบก้อนนะ
อืมก้อน ให้มันถึงเครื่องหน่อย ขอสิบก้อนนะคะ แล้วน้ำมันด้วย อืม
มันมีหลายยี่ห้อไหมแม่
มันมีหลายยี่ห้อกานกกาอะไรกากิเลนกาอะไรสารพัด
ได้หมด
ก็มีได้หมด แต่ว่าบ้านเราชอบใช้ยี่ห้อนี้นะ
อืม
ยี่ห้อที่มันเหมือนเขาเรียกอะไรกีเลนกีเลนเนี่ย แต่ว่าตอนกินเจเราก็ซื้อมาใช้นะ กินกับไอ้หน้าผัด ผัดพวกไอ้โปรตีนเนี่ย อร่อยมาก อ่ะไปไปครัวร้อนเลยนะคะ ตามมานะคะ
โอเค
กระทะเริ่มร้อนเลยนะคะ เราหมูนี่มันมีมันมีมันด้วยใช่ไหมคะ เราต้องรวนหมูสักแป๊บก่อน เอาหมูลงไปรวนให้น้ำมันออกสักนิดก่อน ตามปกติเราจะใส่น้ำมันลงไปเลยก็ได้ มันจะเลี่ยนไง
เพราะว่าน้ำมันมันจะออกมาอีกใช่ไหมแม่
เออมันจะออกมาอีกนี่เราให้น้ำมันออกมาจากหมูสักนิดก่อน มันจะอร่อย ให้หมูมันแห้งสักหน่อยแล้วก็ใส่เต้าหู้ยี้ก็ใส่เครื่องไป
อันนี้ขออภัยเสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับฝนตก
ฝนกำลังตกหนักนะ Phuket ตอนนี้
พายุเข้า
อายุเก้า รวนหมูให้ให้ให้หมูสุกสัก เพียงสักสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อน เราไม่เอาน้ำมันนอกแล้วเอาน้ำมันที่จากหมูนี่แหละมาใช้ให้เป็นประโยชน์ แล้วก็เราไม่ต้องกินน้ำมันมาเกินมามาก ใช่ไหมนี่เริ่มแล้วหนูเห็นไหม น้ำมันก็เริ่มออกแล้ว น้ำมันเนี่ย น้ำมันจากหมูเริ่มออกมา มันจะไม่เลี่ยนไง ถ้าเราใส่น้ำมันเข้าไปอีกมันก็เลี่ยนให้หมูมันแห้งสักหน่อยเอง นี่ทำไม่ใช่ยากง่ายๆแต่กินอร่อยด้วยนะ เครื่องปรุงมันง่ายๆนิดเดียว อืมแล้วก็เอากระเทียมใส่ลงไปเจียวเลยนะ กระเทียมเจียวลงไปกับหมูนี่เลย ให้มันหอม เราไม่ต้องใช้น้ำมันนอกเลยน้ำมันอยู่ที่ในหมูนี่หมด หอมแล้วเนี่ยอร่อยอ่ะ เจียวคั่วกับหมูนี่เลยหมูน้ำมันมันก็ออกมาจากในตัวหมูแล้ว ใส่หัวหอมไปอีกหน่อยนึงนะหอมทำให้มันหวาน ถ้ามีหอมใหญ่หอมใหญ่ก็ได้แต่ว่าเอาหอมเล็กก็อร่อยดี ใส่ได้ทั้งนั้น
แต่ร้านข้าวต้มชอบใส่หอมใหญ่นะ
เออบางร้านก็ใส่หอมใหญ่แต่ก็หั่นให้เล็กๆนะ อย่าหั่นอย่าหั่นหยาบ
ไม่หอมเล็กก็หั่นให้ใหญ่นะ
อืม
<laughs>
อ่าได้ที่แล้วทีนี้แหละเนี่ยตัวชูโรงมัน เนี่ยดูให้ดีนะคะเต้าหู้ยี้ ใส่ลงไป แล้วก็น้ำหน่อย น้ำค่อยๆเติมนะ
แล้วก็ ยีขยี้มันนะบี้มัน
บี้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 ขยี้มันให้มันออกให้มันแตก เนี่ยอร่อยมากสูตรนี้ ทำก็ง่าย กินอะไรก็กินแล้วก็ต้มกุ้ยนะสุดยอดนะ
อืม สีสวยเลยนะ
สวย นี่เต้าหู้ยี้นี่แสดงว่ายังใหม่ เนื้อมันยังแข็งอยู่ถ้ามันนานๆแล้วมันจะเปื่อยวันนี้ อันนี้ของมันยังใหม่อยู่
ถ้าเราบี้ข้างนอกก่อนได้ไหม
ได้บี้ข้างนอกก่อนก็ได้อันนี้ แม่คิดว่าเต้าหู้ยี้มันมันเป็นของเก่านี่มันยังใหม่อยู่เลยเพิ่งทำมายังใหม่ เนื้อมันยังไม่เปื่อย แต่ว่าถ้าของเก่านะมันเนื้อมันจะเละนะอร่อยนะ นี่ของมันเพิ่งดองใหม่ๆ
เดี๋ยวกินก็รู้อันไหนหมูอันไหนเต้าหู้ยี้
อร่อยอร่อยไม่ต้องกลัวหรอก อืม ใส่น้ำหน่อยดิ
ค่อยๆเติมน้ำนะ
อืมค่อยเติม เดี๋ยวต้องเติมน้ำอ่ะ เพื่อจะให้เนื้อเต้าหู้ยี้มันจะได้เข้าไปกับหมู เป็นเนื้อเดียวกันแล้วกินจะอร่อย ผัดทันทียกมาทันทีจะไม่อร่อยนะต้อง ต้มไปสักพัก ใส่น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลทรายอย่างเดียวก็พอแล้วนี่ เพราะมันเค็มเค็มตัดหวานลงไปหน่อยนึง
แล้วบางคนเขาตีพริกสดใส่
บางคนก็พริกสับเป็นเม็ดๆโรยลงไปก็ได้
เอาไว้เป็นลูกโดด
นี่พริกสดอ่ะ
อ่าโรยพริกสดแล้วนะ
สดใส่ทั้งเม็ดแต่เดี๋ยวเราใส่พริกไทยอ่อนไปหน่อยนึงโอ้สุดยอด เราจะสุกแล้วยกแล้วนะพริกไทยอ่อน สูตรเนี่ยอลังการเลยกินอร่อยจริงๆ มันหอมพริกไทยด้วย เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะคะ รสชาติไปถึงไหนแล้ว อืม ให้น้ำแห้งพอดีเลย เอายี่สิบชิ้นกำลังเหมาะ
ยังเค็มไหมหรือว่าหวานแล้ว
ไม่เค็มพอดียังออกขาดหวานนิดนึงนะ เพราะมันเค็มอย่างเดียวเค็มเราต้องเติมหวาน เติมหวานนี่เรายังขาดหวานอยู่นิดนึง เดี๋ยวเราเราจะโรยพริกไทยอ่อน สูตรนี้มันอร่อยนะ ของจี้เพ็กนะ สูตรไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนแล้วกินแล้วอร่อยจริงๆกินแล้วจะติดใจ พริกนี้เราจะไม่หั่นหั่นไม่ได้เดี๋ยวเด็กเด็กมันว่าเผ็ด โรยไปทั้งเม็ดเม็ดนี้ดี หลานเขาจะเดี๋ยวก็กินไม่ได้อีก
อยากกินข้าวต้มเลยนะฝนตกๆอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> ข้าวสวยก็อร่อยนะ
มีข้าวต้มมีข้าวต้มกุ้ยแล้วเต้าหู้ยี้นี้ผัดผักบุ้งไฟแดงนี่โอ้ถูกสโลกัน อืมอร่อยเป๊ะเลยนี่
ถั่วไม่ต้อง
โอ้เดี๋ยวเราไปโรยหน้าข้างหน้า
<laughs> ใครจะกินค่อยโรยนะ
จะกินก็โรย
ลูกลูกไม่ชอบถั่ว
ใช่ใช่ไม่ชอบเราก็อย่าโรย เราไม่โรย เอาไว้ที่ชอบที่ชอบแต่เราโรย
แต่นี่ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นนะใส่พริกไทยเนี่ย
สูตรเนี้ยนะเออ
แม่เคยใส่ไหมเคยทำไหม
เนื้อหน้าทำให้กินนี่อร่อยและรับรอง สูตรจี้เพ็กนี่ มาแปลก แปลกแนว ยังไม่มีใครเหมือน
เออไม่เคยเห็นนะ
แต่มันอร่อย กินแล้วโอ้โหสุดยอด
ใส่พริกไทยอ่อน
พริกไทยอ่อนนี่เราไปซื้อจากเขาบ้านๆมานั่นเนี่ย เจอเขาขายบ้านๆเลย
บางทีไปหายากนะแม่นะตามร้านไม่ค่อยมีนะ
ไม่อันนี้ก็มาอันนี้เขาเอามาจากที่สวนเขานี่แถวนี่แถว ปากโก้งปากคอกนี่เขามาขายเขาปลูกกินเองอ่ะ
อืม จะซื้อซุปเปอร์ชิปก็ไม่มี
ไม่มีเขาแบ่งมาขายให้นี่ เขาปลูกกินเองก็บอกมันเหลือกินก็เอามาขายให้ เออบอกดีแล้วอย่ามาทำอันนี้สักหน่อย กินแล้วก็ติดใจ อืม เดี๋ยวไปทำตามนะคะ กินแล้วติดใจและสูตรเนี่ยสูตรเด็ดของจี้เพ็ก กินแล้วขับลมดีนะไอ้พริกไทยอ่อนนี่ ลอง เป็นยาด้วยขับลมด้วย แต่ถ้าสมมุติว่าหาพริกไทยอ่อนไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ
ใส่พริกไทยดำได้ไหม
พริกไทยดำ ก็ได้แต่ว่าต้องตำให้ละเอียดหน่อยโรยลงไป เนี่ยสุกแล้วค่ะ ง่ายๆกับข้าวคนจีน เราเป็นเด็กๆแม่ทำให้กินในข้าวต้มอย่างเงี้ยเขาเรียกกับข้าวคนจีน โอ้สุดยอดเลยไม่ใช่ลงทุนกี่ตังค์อะ ทำกันกินนะลูกเอ้ย
นะไม่ต้องไปซื้อเขา
สูตรโบราณโบราณนี่แหละ
ทำกินเองบ้างนะ
อืมทำหัดทำเด็กรุ่นนี้ทำ ของง่ายๆไม่ใช่ยาก ป่านนี้เดี๋ยวนี้ก็มีห้างมีเครื่องกลับบ้านช่วงไหนก็แวะซื้อก็ได้กับข้าว ขายทุกเวลา สะดวกสบาย ซุปเปอร์ชิปบ้านเราซื้อจนถึงโอ้สามสี่ทุ่มยังซื้อ
สีสวยมาก
สี่ห้าทุ่มกลางคืนเรายังซื้ออยู่ หมูผัดเต้าหู้ยี้พริกไทยอ่อนของจี้เพ็กเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจี้เพ็กจะทำการชิมนะคะ สูตรนี้สูตรเด็ดอร่อยแน่ แต่ว่าอ๋อมีอยู่ข้อจะบอกนะถ้าเราชอบมันๆหน่อยใส่ถั่วคั่ว อ่าเราก็จะกินเราก็โรยเอาแต่คนไม่ชอบก็อย่าโรยลงไป ถ้าเราชอบเราก็กินกับถั่วคั่วก็ได้ถ้าเราไม่ชอบเราไม่ต้องกินก็ได้ถั่วคั่วเนี่ย มันเป็นส่วนเกินอยู่ใครอยากจะกินก็โรยไม่อยากกินก็ไม่ต้องโรย อืมอร่อย อืมกินติดพริกไทยอ่อนเนี่ยยิ่งอร่อย
ต้องให้ออกอะไรนำแม่หวานหวานเค็มเค็ม
อืมหอมหอม หวานเค็มเค็มนิดนึงอะหวานตามนิดนึง
หอมเต้าหู้ยี้
หอมเต้าหู้ยี้และพริกไทยอ่อนหน่อยอีก อืมยิ่งอร่อย
โอ้ยตากล้องน้ำลายไหลแล้ว
อืม สุดยอด
หิวเลย
ถ้าจะเพิ่มความมันก็คือถั่วคั่ว ถั่วคั่วลงไปหน่อยนึงอร่อย ที่มีคำกันนะ
จัดไป
อืม อร่อยมากอร่อยมาก
ข้าวต้มก็ได้ข้าวสวยก็ดี
อืมจะกินข้าวต้มก็ได้ข้าวสวยก็ดี จะกินข้าวต้มไม่ได้อะไรมากนะหมูผัดเต้าหู้ยี้ แล้วก็อืมผักบุ้งไฟแดงทุกอย่างเนี่ยก็อิ่มอร่อยแล้ว หมูผัดเต้าหู้ยี้เสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมหรือว่าผู้ติดตามคลิปจี้เพ็กนะคะทดลองไปทำดูไม่เข้าใจอะไรต้องคอมเมนต์มาได้นะคะแล้วสูตรนี้รับรองสูตรเด็ดอร่อยแน่ยังไม่เห็นมีใครทำมาเลย จะเห็นของจี้เพ็กเป็นคนแรก
ออกเสียงผิดบ้างถูกบ้างไม่ว่ากันนะเต้าหู้ยี้นะ
เออ แต่เต้าหู้ยี้หรือเต้าหู้ยี้เต้าหู้ยี้มันก็เรียกว่านั้นแหละแต่
อ่าแล้วแต่นะ
Phuket เขาเรียก
ออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วย
Phuket เขาเรียกว่าหมูหมูผัดเต่ายู่อ่าคน Phuket เรียกเต่ายู่แล้วนั่น
เต่ายู่
อ่าเขาเรียกอย่างนี้คน Phuket เต่ายู่ แต่เขาเรียกภาษากลางเต้าหู้ยี้
หมูเต่ายู่
หมูเต่ายู่
อ่า
คน Phuket เรียกหมูเต่ายู่อ่าก็ทำมาตั้งแต่บุตรบุตรหลานของเขามาแต่โบราณโบราณกินหมูเต่ายู่ หมูเต่ายู่ แต่วันนี้ของจี้เพ็กหน้ามาแปลกแหวกแนวนะคะ หมูเต้าหู้ยี้ใส่พริกไทยอ่อน กินอร่อยมาก สุดยอดทำตามคลิปนี้นะคะแขกผู้ที่ติดตามขอขอบพระคุณมากและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe จี้เพ็กด้วยนะคะโอกาสหน้าจะหาเมนูที่แปลกๆอร่อยๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย